สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอในขณะนี้ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอชุดการสอนเรื่องไม้รำกระบี่ทั้ง 12 ไม้รำจะทำขึ้นเพื่อเสริมสร้างเอกลักษณ์ประจำชาติ ให้ความรู้และแนวทางการฝึกทักษะ เกี่ยวกับไม้รำกระบี่ทั้ง 12 ไม้รำ
ก่อนอีกรำไม้รำเรามาฝึกการยืนในท่าคุมรำซึ่งเป็นท่าเริ่มต้นของการฝึกก่อนนะคะ เท้าที่ถนัดอยู่ข้างหน้า เท้าหลังเปิดส้นเท้าขึ้น มือซ้ายที่ถนัดถือกระบี่ ให้ปลายกระบี่ชี้ไปด้านหลังให้ขนานพื้น หันโก่งกระบี่ออกข้างนอกลำตัว มือข้างซ้ายจีบอก จากนั้นนะคะในการเดินรำไม้รำมี2ลักษณะคือ 1. ทิศทางการรำแบบเดินตรง ก้าวเท้าหลังไปด้านข้าง หน้า ยุบ ชิด ยก วางเท้า ตลอดการเดินรำ 2. ทิศทางการเดินสลับฟันปลา การรำแบบนี้เป็นการเดินเฉียงไปขวาทีหนึ่งซ้ายทีหนึ่ง สลับกันไปมาตลอดทางการเดินรำ
เอาละค่ะ เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมได้ชมกันไปแล้ว เป็นการคุมรำและลักษณะการเดินรำ เพราะการเดินรำเป็นท่าแรกก่อนการรำไม้รำทั้ง 12 ไม้รำก็จะมีรูปแบบการเดินไม่เหมือนกัน บางท่าก็จะเดินแบบสลับฟันปลา บางท่าก็จะเดินแบบตรง เอาละค่ะ เป็นการไม่เสียเวลา เราไปฝึกไม้รำที่1กันเลยค่ะ
ยืนในท่าคุมรำ ก้าวเท้าซ้ายเฉียงไปทางขวา 45 องศาแล้ววางเท้าลง โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบชิดยกรำหน้า หมุนตัวไปทางซ้ายหนึ่งมุมฉาก พร้อมกับมือซ้ายจีบที่อกและวาดกระบี่เข้าที่เอวด้านซ้าย ให้ปลายกระบี่ชี้ไปด้านหลังและขนานพื้น หันโก่งกระบี่ออกนอกลำตัว วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ยุบชิดยกรำข้าง หมุนตัวกึ่งขวาหัน พร้อมกับลดมือซ้ายจีบที่อก แล้ววาดกระบี่ออกไปทางด้านขวามือ วางเท้าขวาลงหน้ายืนในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ควงกระบี่สองรอบ ก้าวเท้าซ้ายเฉียงไปทางขวา 45 องศา กระบี่ทัดหู โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยุบ ชิด ยก หมุนตัวไปทางซ้ายหนึ่งมุมฉาก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า แล้วจ้วงกระบี่ลงข้างลำตัวด้านซ้าย
ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก รำข้าง ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา หมุนตัวหันหน้าตรง จีบซ้ายมือจีบที่อก ควงกระบี่สองรอบ วางเท้าขวาลงข้างหน้า ยืนในท่าคุมรำ
ยืนในท่าคุมรำ ก้าวเท้าซ้ายตรงไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า โล้ตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยุบชิดยกรำหน้า วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า หมุนตัวหันหลังกลับทางขวามือ ลดมือซ้ายลง จีบที่อก ยกกระบี่ขึ้นปก ถอนเท้าขวายกขึ้น หมุนตัวกลับหันหลังทางขวามือ ลดกระบี่ลงเหน็บข้าง มือซ้ายลดลงไปกุมเหนือโก่งกระบี่ วางเท้าขวาลงข้างหน้า โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ยุบ ชิด ยุบ วางกระบี่ออกไปข้างหน้าด้านขวามือ ซ้ายมือจีบที่อก แล้ววางกระบี่ขวาลงข้างหน้าอยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ก้าวเท้าซ้ายเฉียงไปทางขวา 45 องศา พร้อมกับยกกระบี่ขึ้นทัดหู วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยุบ ชิด ยก ยกมือซ้ายขึ้นต่อศอก โดยให้ปลายนิ้วแตะที่หัวกระบี่ หมุนตัวไปทางซ้ายหนึ่งมุมฉาก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า เมื่อซ้ายจีบที่อก แล้วจ้วงกระบี่ลงข้างลำตัวด้านซ้าย ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ยุบ ชิด ยก หมุนตัวหันหน้าตรง วาดกระบี่ไปทางด้านขวามือ วางเท้าขวาลงข้างหน้าอยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ควงกระบี่สองรอบพร้อมกับก้าวเท้าซ้ายตรงไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าซ้ายลงข้างหน้าพร้อมกับยกกระบี่ทัดหู โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยุบชิดยก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้าแล้วจ้วงกระบี่ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ยุบชิดยก รำข้าง วางเท้าขวาลงข้างหน้าแล้วหมุนตัวหันกลับทางซ้ายมือพร้อมกับยกกระบี่ทัดหู ลดมือซ้ายลงจีบที่อก ถอนเท้าซ้ายยกขึ้น ก้าวเท้าซ้ายถอยไปข้างหน้าพร้อมกับจ้วงกระบี่ลงทางด้านซ้ายลำตัว กระบี่ชี้ไปข้างหน้าเฉียง 45 องศา โก่งกระบี่หันกลับเข้าหาลำตัว ถอนเท้าขวายกขึ้น มือซ้ายลำข้างเสมอใบหู วางเท้าขวาลงข้างหน้า หมุนตัวกลับหันหลังไปทางด้านซ้ายมือ ยกกระบี่ทัดหู ลดมือซ้ายลงจีบที่อก โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยุบชิดยก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า จ้วงกระบี่ลงทางด้านซ้ายลำตัว ชี้ไปทางข้างหน้า 45 องศา โก่งกระบี่หันกลับเข้าหาลำตัว ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วโล่ลำตัวไปข้าง ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ยุบชิดยก ลำข้าง ควงกระบี่สองรอบ วางเท้าขวาลงข้างหน้าอยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ควงกระบี่สองรอบ ก้าวเท้าซ้ายตรงไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ยกกระบี่ขึ้นปกหน้า ปลายกระบี่ชี้เฉียงลง 45 องศา มือซ้ายเหยียดออกไปรับปก ให้ปลายกระบี่แตะที่ปลายนิ้วก้อย โล้ตัวไปข้างหน้า ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยุบชิดยก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า พร้อมกับตวัดปลายกระบี่ขึ้นหมุนตัวกลับหันหลัง หันทางขวามือ มือซ้ายจีบอก ควงกระบี่สองรอบ ยกกระบี่ขึ้นปกด้านหน้า กระบี่ชี้เฉียงลง 45 องศา มือซ้ายเหยียดออกไปรับปกให้ปลายกระบี่แตะที่ปลายนิ้วก้อย ถอนเท้าขวายกขึ้น ตวัดปลายกระบี่ขึ้น แล้วหันตัวหมุนกลับหันหลังทางด้านขวามือ มือซ้ายจีบอกแล้วควงกระบี่สองรอบ วางเท้าขวาลงข้างหน้าอยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ก้าวเท้าซ้ายตรงไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าซ้ายลง บิดตัวไปทางขวา ทำท่ายัก กระบี่ ตั้งวางพาดหน้าขา ปลายกระบี่วางที่ร่องไหล่ขวา มือซ้ายวางแตะที่หน้าขาด้านซ้าย สะบัดหน้ามองไปทางซ้าย สะบัดหน้ามองไปทางขวา ฟันกระบี่จากทางด้านขวาไปทางด้านซ้าย ฟันกระบี่จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา ลดกระบี่ตั้ง วางพาดหน้าขา ปลายกระบี่วางที่ร่องไหล่ขวา ถอนเท้าขวายกขึ้น หมุนตัวหันกลับ ทางด้านขวา 180 องศา วางเท้าขวาลง ถอนเท้าซ้ายยกขึ้น ก้าวไปข้างหน้าในทิศทางการรำ 180 องศา วางเท้าซ้ายลง สะบัดหน้ามองไปทางซ้าย สะบัดหน้ามองไปทางขวา ฟันกระบี่จากทางด้านขวาไปทางด้านซ้าย ฟันกระบี่จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา ลดกระบี่ตั้งวางพาดหน้าขา ปลายกระบี่ที่ร่องไหล่ขวา ถอนเท้าขวายกขึ้น หมุนตัวหันกลับไปทางขวามือ 180 องศา วาดกระบี่ไปทางด้านขวามือ วางเท้าขวาลงข้างหน้า อยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ พลิกนิ้วมือให้นิ้วชี้และนิ้วกลางจับคีบด้ามกระบี่ แล้วตวัดปลายกระบี่ผ่านลงด้านล่างให้ชี้ไปด้านหน้าขนานพื้น โดยมือขวาหงายกระบี่ในท่าจับปากกา โก่งหันออกด้านนอก ก้าวเท้าซ้ายตรงไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วบิดลำตัวไปทางขวามือและลดมือซ้ายลงในท่าคีบกระบี่ มือซ้ายคว่ำคีบปลายกระบี่ วางเท้าซ้ายลง แยกเท้า ย่อเข่าทั้งสองข้างลงเล็กน้อย มือซ้ายคีบกระบี่เตรียมสอยดาว โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก พร้อมกับตั้งกระบี่ขึ้นเตรียมสอยดาว วางเท้าซ้ายลงแล้วสอยดาว สอยกระบี่ขึ้นจนสุดแขน บิดข้อมือออกแล้วลดกระบี่ลงมาวางที่หน้าขา มือซ้ายลดลงจีบที่อก ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าขวาลงพร้อมกับบิดลำตัวไปทางซ้ายมือ โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก มือซ้ายลำหน้าเสมอคิ้ว วางเท้าขวาลง ลดกระบี่ลงในท่าคีบกระบี่เตรียมสอยดาว มือขวาหงายจับกระบี่ มือซ้ายคว่ำคีบกระบี่ ถอนเท้าซ้ายยกขึ้น พร้อมกับตั้งกระบี่ขึ้น ถอนเท้าซ้ายมาด้านหลังสอยดาว บิดลำตัวมาด้านซ้ายพร้อมกับบิดข้อมือออก แล้วลดกระบี่ลงมาวางที่หน้าขา มือซ้ายลดลงจีบที่อก ถอนเท้าขวายกขึ้น มือซ้ายรำหน้าเสมอคิ้ว วางเท้าขวาลงที่เดิม ลดกระบี่ลงในท่าคีบกระบี่เตรียมสอยดาว มือขวาหงายจับกระบี่ มือซ้ายคว่ำคีบปลายกระบี่ โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก พร้อมกับตั้งกระบี่ขึ้นเตรียมสอยดาว วางเท้าซ้ายลงแล้วสอยดาว สอยกระบี่ขึ้นจนสุดแขน บิดข้อมือออก แล้วลดกระบี่ลงมาวางที่หน้าขา มือซ้ายลดลงจีบที่อก ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าขวาลงพร้อมกับบิดลำตัวไปทางซ้ายมือ โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก มือซ้ายลำหน้าเสมอคิ้ว ยกกระบี่ขึ้นตั้งที่เข่าขวา ยกมือขวาจับให้ฝ่ามือหันเข้าหาลำตัว หันหน้าตรง ปลายกระบี่ออกไปทางขวามือ วางเท้าขวาลงข้างหน้าอยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ควงกระบี่สองรอบ ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งก้าว บิดลำตัวหันหน้าไปทางขวามือ หันด้านซ้ายไปตามทิศทางข้างหน้า ยกเท้าขวาขึ้น ตวัดกระบี่โยนขึ้น แล้วควงกระบี่สองรอบ มือซ้ายจีบอก หมุนตัวกลับหลังหันไปทางด้านขวา วางเท้าขวาไปตามทิศทางข้างหน้า 180 องศา โล้ตัวไปทางขวามือ ยุบ ชิด ยก ตวัดกระบี่โยนขึ้น หันไปทางขวาแล้วควงกระบี่สองรอบ มือซ้ายยกจีบอก วางเท้าขวาลงข้างหน้า อยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ ควงกระบี่สองรอบ ก้าวเท้าซ้ายตรงไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ยกกระบี่ขึ้นปก ใช้หลังมือซ้ายที่วาดออกไปจากมือที่จีบอกแตะที่ตัวกระบี่ แล้วกระบี่เฉียงลงด้านหน้า 45 องศา วางเท้าซ้ายลงข้างหน้าในท่าปกกระบี่เตรียมแหวกฟองน้ำ โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า ตั้งกระบี่ให้ปลายชี้ขึ้น และตั้งฝ่ามือซ้ายขึ้น แล้วทำท่าแหวก กางแขนทั้งสองออกขนานพื้น ฝ่ามือซ้ายและกระบี่ตั้งขึ้น หมุนตัวหันหลัง แล้วรวบแขนทั้งสองมาบรรจบที่เหนือหน้าผาก กระบี่อยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วคีบเหนือโก่งกระบี่ มองลอดใต้แขนทั้งสอง ถอนเท้าขวายกขึ้น หมุนตัวไปข้างหน้าหนึ่งมุมฉาก วางเท้าขวาลง แล้วโล้ตัวไปข้างหน้า ยุบ ชิด ยก หมุนตัวไปทางขวาหนึ่งมุมฉาก มือซ้ายจีบที่อกควางกระบี่สองรอบ วางเท้าขวาลงข้างหน้า อยู่ในท่าคุมรำ ยืนในท่าคุมรำ บิดตัวหันหลังไปทางขวาพร้อมกับย่อเข่าลงต่ำในท่าล้อลดทางขวา มือที่ถือกระบี่ลดลงต่ำ ปลายกระบี่ชี้ขนานพื้นไปทางด้านหลัง หน้าหันมองปลายกระบี่ด้านหลัง มือซ้ายกำยกขึ้นเสมอคิ้ว วางเท้าซ้ายขึ้นแล้วก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าซ้ายพร้อมกับย่อเข่าลง ถอนเท้าขวายกขึ้น หมุนตัวกลับหลังหันไปทางด้านขวา วางเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว พร้อมกับย่อเข่าลงต่ำในท่าลดล้อทางซ้าย มือขวาที่ถือกระบี่ยกขึ้นเสมอคิ้ว วาง
มือซ้ายกำเหยียดลดลงต่ำแทนอยู่ที่หน้าขาด้านซ้าย ลดล้อทางซ้าย แล้วก็ เท้าซ้าย ขึ้นก้าวถอยหันตรงไปหนึ่งก้าว ยกแล้ววางลง ถอนเท้าขวายกขึ้น ก้าวไขว้ข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าขวาลง พร้อมกับย่อเข่าลงต่ำในท่าลดล้อทางขวา ลดกระบี่ลงขนานพื้น หันหน้ามองปลายกระบี่ชี้ไปด้านหลัง มือซ้ายกำยกขึ้นเสมอคิ้ว ยกเท้าซ้ายขึ้นก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าพร้อมกับย่อเข่าลง ถอนเท้าขวายกขึ้น หมุนตัวหันหลังกลับไปทางด้านขวา วางเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว พร้อมกับย่อเข่าลงต่ำในท่าลดล้อทางซ้าย มือขวาที่ถือกระบี่ยกขึ้นเสมอคิ้ว มือซ้ายกำเหยียดลงต่ำ อยู่ที่หน้าขาด้านซ้าย ลดล้อทางซ้าย ถอนเท้าขวายกขึ้น มือซ้ายจีบที่อก ยกกระบี่ข้ามศีรษะมาทางด้านขวา วางเท้าขวาลงอยู่ในท่าคุมรำ
ยืนในท่าคุมรำ ก้าวเท้าซ้ายเฉียงไปด้านขวาหนึ่งก้าว พร้อมกับยกกระบี่ตั้งบนฝ่ามือซ้ายจากที่จีบอก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้าถือกระบี่ในท่าเชิญเทียน โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบชิดยก หมุนตัวไปทางด้านซ้ายหนึ่งมุมฉาก วางเท้าซ้ายลงข้างหน้า ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ย่อเข่าทั้งสองข้างลงเล็กน้อย โล้ตัวไปข้างหน้า ยุบชิด ยก มือซ้ายจีบและลำหน้าโก่งกระบี่ หมุนตัวหันหน้าตรง มือซ้ายจีบที่อก วาดกระบี่ออกไปทางด้านขวามือ วางเท้าขวาลงข้างหน้า อยู่ในท่าคุมรำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ